สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยกันว่าทำไมลูกค้าบางคนเนี่ยซื้อกล้องจากอินเทอร์เน็ตไปแล้ว แต่เอาไปใช้กับเครื่องที่บ้านเนี่ยภาพไม่ติดภาพไม่ขึ้น ก็คิดว่ามันเสียใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนการดูวิธีการหนึ่งจะเป็นยังไงไปดู โอเค วันนี้ผมจะยกจากเคสแรกนะครับผมก็อย่างเช่น ลูกค้าเนี่ยซื้อกล้อง ของด้าหัวของใช้5ล้านไปรุ่น HFW 1500 TLP-A นะครับผมจะเป็นกล้อง 5 ล้านมีไมค์นะครับผม เนี่ยซื้อไปแล้วปุ๊บใช้กับเครื่องบันทึกที่บ้านไม่ได้เกิดจากอะไร เดี๋ยวไปดูกัน โอเค อันนี้คือตัวกล้อง 1500 TLP-A นะครับผม ตัวกล้องความชัด 5 ล้านที่ซื้อมาติดตั้งนะครับผม แต่ภาพมันไม่ขึ้น นี่เลย เห็นไหมเอ่ยว่าภาพเนี่ยมันจะขึ้น มันจะเขียนว่ารูปแบบกล้องที่ไม่ถูกต้องนะครับผม
อันนี้เครื่องบันทึกอันนี้รองรับกี่ล้านนะครับรุ่นอะไรเอ่ย
อันนี้คำถามดีมาก เป็นเพราะว่าตัวเครื่องบันทึกตัวนี้มันแค่มารองรับแค่ 2 ล้านยังไงครับผม เป็นรุ่นซีรีส์ 4104 HS-I
อ๋อ
ใช่ครับผม มันรองรับแค่ 2 ล้าน แต่ว่ากล้องความชัด 5 ล้าน อ่ะ เริ่มแปลกๆเลยไหม
ใช่ครับแสดงว่าถ้าเราจะให้ติดเนี่ยคือเราต้องปรับลดความชัดลงเหรอครับ
ถ้าเป็นปกติอย่างนั้น แต่ว่ามันปรับไม่ได้ครับผม 5 ล้านมันปรับลงไม่ได้แล้ว
อ๋อก็คือปรับเป็น
เรา
ปรับต่ำไม่ได้ก็แต่แล้วปรับเป็นระบบพวก ไออนาล็อกอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็ปรับไม่ได้ครับผม วิธีเดียวที่ทำได้ก็คือว่าปรับอัพสเปคให้เครื่องบันทึกสูงขึ้นครับผม ก็คือซื้อเครื่องบันทึกที่รองรับความชัด 5 ล้านมานั่นเอง
อ๋อก็คือตอนซื้อต้อง ถามเซลล์ดีๆสิครับว่า กล้องกับเครื่องรองรับกันไหมถูกป่ะครับ
ถูกต้องครับผม ใช่ โอเค ทีนี้อ้าวกล้องความชัด 5 ล้านไม่ได้อย่างนี้ก็ซื้อมาเสียเปล่าใช่ไหมคำตอบคือถูกต้องครับ <laughs> ตอนนั้นต้องอัพเครื่องบันทึกอย่างเดียวครับผม เพราะฉะนั้นเวลาการซื้อก็ต้องดูดีๆ แต่เครื่องบันทึก 2 ล้านเนี่ย ก็ใช้สามารถใช้กล้องความชัด 2 ล้านและต่ำลงมาได้ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะเอากล้องความชัด 1 ล้านมาก็คือ HDW 1000 1000 นะครับผม ก็คือเป็นกล้องโดมความชัด 1 ล้านนะครับ
ครับผม
โอเค ผมใส่ให้ดู นี่เห็นไหม ถ้ากล้องมันติดปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้เลย มันจะมีคำว่ารูปแบบกล้องไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้คือความสเปคกล้องมันสูงเกินไปเนอะ เครื่องบันทึกเลยไม่รองรับ
อ๋อ อย่างนี้ก็คือต้องเปลี่ยนเครื่องบันทึกใหม่หรือว่าก็อัพเฟิร์มแวร์ถูกป่ะครับ
ทางเดียวเลยครับผม อัพเปลี่ยนเครื่องบันทึกใหม่ เพราะอัพเฟิร์มแวร์ไปกล้องมันก็ยังตัวเครื่องเนี่ยก็ยังติดอยู่ที่ 2 ล้านอยู่ดี อัพไม่สามารถสูงขึ้นได้แล้วครับ
อ๋อก็คือแนะนำให้เปลี่ยนเครื่องบันทึกใหม่อย่างเดียวถูกป่ะครับถ้าจะใช้กล้อง
ถูกต้อง ความชัด 5 ล้าน
ที่มีความคมชัดสูง
ถูกต้องครับผม ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมกับคลิปนี้ครับผม ก่อนเวลาจะไปซื้อกล้องที่ไหนเนี่ยให้ถามเซลล์หรือว่าถามผู้ขายก่อนนะครับว่ากล้องเนี่ยกล้องที่เราจะซื้อเนี่ยสามารถใช้กับเครื่องบันทึกอันเก่าของเราแล้วได้ไหมนะครับผมให้ถามเพื่อความมั่นใจก่อนจะได้ไม่ซื้อมาแล้วสูญเปล่านะครับผมโอเคคลิปนี้ถ้าเป็นยังไงก็หรือสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ